เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาตะลุยกองถ่ายนะครับวันนี้เป็นละครใหม่ด้วยครับรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับและรอยฝันตะวันเดือดส่วนเก็บตกวันนี้ก็มีเหมือนเคยนะครับสักครู่กลับมาครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งยกกองพาทีมงานและนักแสดงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถ่ายทำกันถึงประเทศญี่ปุ่น โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันแรกนั้นเป็นฉากการเจอหน้ากันครั้งแรกของสองพระนาง Nadech และญาญ่าซึ่งการเข้าฉากด้วยกันของสองคนนี้ก็ไร้ปัญหาใดๆเพราะทั้งคู่ต่างสนิทสนมและรักใคร่กันเป็นอย่างดี
โบ โบขอไหว้
ให้มาเลย
ตรงนู้นตรงนู้น
เจอกันวันแรกค่ะ
ไปไงบ้าง
ติกมาด้วยลูก
อะไร ไม่เป็นขีด โอ้
เป็นรอยรอยเล็บ
ไหนคอเกิดอะไรขึ้นเอ้า ทำไมอ่ะ หัวหัวหัว
น้องหน้าคุกส้วมนะแล้วกดชักโครกกะว่าให้ลงทั้งตัวไปแต่ไม่ลงครับ
ให้คุณพระช่วยเจอกันวันแรกก็จะจับน้องหมกชักโครกญี่ปุ่นซะแล้ว เอ๊ะแล้วอย่างนี้หนูจะรอดจนถึงวันสุดท้ายไหมคะอย่าอย่า
ไม่รอดหรอก ไม่รอดไม่รอดไม่รอด อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้รู้ถึงปณิธานและเจตนาของ Nadech อย่างชัดเจนแล้วญาญ่านางเอกผู้ไม่ยอมแพ้จึงอยู่เฉยต่อไปไม่ได้
นายโดนแน่ Nadech Kugimiya
ไป ไปปุ๊บ ให้มันอย่างนี้ ทิ้งไปไปปุ๊บ ให้มันอย่างนี้
บีบคอบีบคอดิบีบคอ
จับคอไว้ได้เลยก็ได้นะเออนี่แก นี่น้องจัดเต็มขนาดนี้
แอะ โดยญาญ่าพยายามที่จะเอาคืน Nadech แต่ดูมันว่า มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองตลอดเลยนะคะคุณนะอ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 ัง คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าทั้งคู่ดูจะเป็นคู่กัดที่อยู่ด้วยกันทีไรเป็นต้องแกล้งกันตลอดแต่ทั้งคู่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือ ความสุขสน
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
เออแล้ววิ่งมาน่ารักดี
หนังนินจานะคะตอนนี้มันนินจา
โอ้ยสวย
โอ้ยนี่เขาซื้อกับนี่มาติ
คุณพระช่วย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ๊ะ Nadech คะ รบกวนช่วยอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งนิ่งๆเถอะค่ะ เจ๊ละเป็นห่วงสวัสดิภาพของหนู เจงเจง
หัวใจสิวาย ใจสิวาย